ป้ายยามาอีกแล้วครับ วันนี้เป็นของกิน แต่ว่าไม่ได้ยินเสียงท่านนี้มาคุยกับผมพักหนึ่งแล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หืมเสียงคุ้นๆใครนอเพื่อนๆใครครับ
เอ๊ะ เอ๊ะ ใครเนาะ
อ่ายายอ่า
พี
ป้า
่
นะพี่เป็นพี่สาวนะครับ ต้องเรียกเป็นป้าโรสสิครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณวรนุชปานใจนะครับผม
ค่ะ
แหมวันนี้ที่เรามาป้ายยาเพราะว่าของมาส่งถึงมือแล้วครับเพื่อนๆนี่
โชคดีมากเลยเจอลงอ่ะ
อ่า นี่ของมาส่งถึงมือนะครับ
ใช
เขาเรียกว่าทอดถั่วครับผม
่ ทอดถั่วเหรอเออ
หืม
ใช่
ถั่วทอด
ถั่ว
เออจริงๆมันเอามันก็ทอดถั่วใช่ไหมครับป้าโรส
ใช่ใช่นี่ไง
อ่าเออเขาเรียกว่าอะไรนะครับป้าโรส
เขาเรียกว่าถั่วทอด
อ่าถั่วทอดที่เป็นวงกลมอันใหญ่ๆแล้วก็ถั่วถั่วลิสงแบบเต็มอัดแน่น
อ่า มีถั่วอยู่ข้างใน ใช่ แต่ว่าถ้าถ้าซื้อที่อื่นนะจะถั่วเขาจะนับเม็ดแต่ของป้าโรสเนี่ยไม่นับเม็ดใส่แบบเต็มอิ่มเลย
อ่า อ๋อแล้วแต่แล้วแต่ว่าจะ <laughs> เขาเรียกว่า
ใช่
มือจะหกมากแค่ไหน่
ใช
อ๋อไหนไหนครับป้าโรสตอนนี้
นี่ ต้องให้ลงลองชิมลองลองเปิดแมสได้
นี่มางั้นเดี๋ยว ขออนุญาตนะครับขอ
กรอบมากนะ
หักสักนิดนึงอ่า
กรอบมากนะเขาบอก
กรอบเสียงกรอบเลยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมขออนุญาตป้าโรสนะ
ค่ะกรอบกว่าหมูกรอบอีกนะ
นี่ครับเขาเรียกว่าของมาส่งแล้วก็ชิมกันเห็นๆเลยนะครับผมเดี๋ยวนะครับเพื่อนๆอืมอืม
เป็นไงอ่ะถูกสุขอนามัย
มันนิดนิด
ถูกสุขอนามัย
มันไม่เยอะ
ใช่
กรอบอร่อยถั่วก็อืมเต็มที่เลย
เต็มที่เลยถั่วเม็ดใหญ่มาก
โทษครับป้าโรสไปรับที่ไหนมาครับ
พวกเราทำเอง
ทำเอง
ใช่ปลารสปลารสดูสูตรจากเชฟเชฟขวัญเชฟขวัญเขาสอนอาชีพไงแล้วคราวนี้ป้ารสก็แบบคือมันเป็นขนมที่ป้ารสชอบด้วยไง
อืม ครับ
พอไปซื้อเนี่ยซื้อเขาอ่ะมันแพงมากเลยน้องลง
เออหรือบางทีก็เก่าเก็บ
ใช่แล้วก็มันเหม็นน้ำมันด้วย
เออมันหืนมันหืน
ใช่ของป้ารสไม่หืนของป้ารสหอม
นี่ที่ทำทำกันแบบว่าวันต่อวันกันเลย
อ่าใช่ทำทำแบบว่าถ้าลูกค้าสั่งเมื่อวานนี้ไปส่งป้าบัว
โอ้ ครับ
ป้าบัวสั่งยี่สิบชิ้น
อืมเพื่อนๆครับอืมเสียงยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆอืม
<laughs> อร่อยไหม เอ้ยกินต่อได้เลยนะนี่ถุงนี้เปิดแล้วถุงนั้นให้แอร์
เดี๋ยวนะครับอ่านี่ ถุงนี้เปิดแล้วนะครับแม่
ถุงนั้นให้แอร์
<laughs> เอาคือต้องบอกว่าจัดมาสองถุงเพราะถุงหนึ่งของตัวเองอีกถุงหนึ่งของคนข้างตัวนะครับผม
ของน้องแอร์เออ ใช่แล้วคราวนี้น้องน้องก็จ่ายตังค์มาแล้วเรียบร้อยเลยกะว่าจะเอามาให้นะ
อ่ะ ใช่ครับ เดี๋ยวนะครับชุดหนึ่งเนี่ยเท่าไหร่ครับผม
ห้าแผ่นแล้วแล้วเป็นแผ่นที่อัดเต็มมากเลยน้องลงป้ารถก็คิดถุงละยี่สิบห้าบาท
ห้าแผ่น อ่าครับผม อ่าแล้วถ้าสนสนใจ
ถ้าใครถ้าใครสนใจจะสั่งก็ไม่คิดค่าส่ง
ครับ อืม
ก็ติดต่อมาที่ที่น้องลงหรือที่ป้ารถเลยก็ได้จริงๆแล้วอ่ะ
อ่าใครที่มีเฟซป้าโรส
ใช่
inbox เข้าไป
ใช่
หนูอยากได้สักสิบถุงโอ้กินจะร้อนในแน่อะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างนั้น <laughs> ไม่ร้อนในอร่อยกินกินกับกาแฟเอ่อเป็นยามบ่ายก็ได้น้องลง
เออ คือคือต้องกิน อย่างเงี้ยผมวันละแผ่นก็หมดแล้วนะอาทิตย์หนึ่งไม่เหลือแล้ว
จริงเหรอ
อย่างน้อยก็ต้องเอาไปสักสองถุง
มันทำไมกินน้อยยังเลยป้ารสกินทีสามแผ่นเลยอะ
โอ้โห โอ้โห ช่วงนี้ลดความอ้วน
ด้วยความชอบไม่อ้วนมากนะน้องลงเพราะว่าพี่เออป้ารสไอสกัดน้ำมันออก
อ่า ครับ อืมถึงว่าสิมันไม่มันเพื่อนๆมันไม่มันครับผม
มันไม่มันเออถ้าที่อื่นมันจะมีไอ้น้ำมันนองถุงอยู่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเฟซของป้าโรสนี่ยังไงนะครับ
เออ เพชรป้ารสก็วรนุชปานใจเลยแต่แต่ภาษาอังกฤษ
ภาษาไทยเลย ภาษาอังกฤษสะกดไงเผื่อเพื่อน
V V O R A N U C H
ๆครับ
P A N J A I
อ่าทักค้นหาเสร็จปุ๊บกดไปที่ส่งข้อความ
ใช่ ใช่
ป้าโรสคะหนูอยากที่จะได้หรืออืม
เอา ไอดีไลน์ก็ได้นะ
อ่า ไอ ดี ไลน์
ง่ายๆเลยโทรมาเอ้ยโทรโทรมาศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งเก้าหกสองสามเลย
ครับ อันนี้ก็รู้เบอร์โทรหมดเลยสิ
อาจจะ
อ้าวแหม
ไม่มีคนตามหาเบอร์โทรป้าโรสเมื่อวานนี้มีน้องน้องโมบาย
อ๋อ น่ะ
ตามหาเบอร์ป้าโรส
เดี๋ยวเดี๋ยว ป้าโรสอย่าเพิ่งน้องโมบายหยุดหยุดน้องโมบายก่อน
อะไรอะไร หยุดหยุดกันเอา
หยุดวืบกลับมา
เอาถั่วกัน
ไอ้ไอ้เมื่อกี้เนี้ยไอ้เมื่อกี้เนี้ย
อะไรอ่ะ
เขาขี้เกียจกอไปกอไปฟังเบอร์โทรไลน์
อ๋อ
ไอ ดี
อ๋อก็คือศูนย์แปดหนึ่งแปดสี่หนึ่งเก้าหกสองสามอันนี้เป็นเป็นไลน์ด้วยเลย
ศูนย์ อ่าคือใส่
โทรทักมาก็
add เบอร์บันทึกรายชื่อไปมันขึ้นทั้งไลน์หมดเลย
ใช่ใช่
ไม่อยากเสียตังค์โทร add ในไลน์ปุ๊บ
ใช่
ตุ้ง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 
อะไรเลย
แล้วน้องโมบายยังไงต่อครับ กลับมาต่อ
เมื่อวานน้องโมบายซึ่งเจอกันนานมากเลยก็ก็บอกว่าอยากจะให้ป้าโรสเนี่ยช่วยอ่านหนังสือให้หน่อยเขาเพิ่งเริ่มเขียนหนังสือ
อ่า อ๋อ ครับ
ก็เลยอยากอยากจะให้อ่านช่วยอ่านให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเดี๋ยวนี้เพื่อนๆคนตาบอดเราเป็นนักเขียนกันเยอะนะ
เออเออใช่น้องน้องอะไรนะเอน้องโกะก็เป็น
อ่า อ่า เยอะเลยตอนนี้
น้องเอแคลร์ก็เป็นหลายคน
โอ้โหใช่ครับผมเหลือผมคนเดียวยังไม่เป็นเขียนอะไรไม่ได้เรื่องไร้สาระทุกเรื่อง
ใช่ เออ อบรมเออแต่ว่าพูดพูดได้สาระนะ
อืมขอบคุณครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีหนึ่งถั่วทอดตรงเนี้ยถุงหนึ่งมี
อ่ะอ่ะ ค่ะ
ห้าแผ่นแต่ว่าถ้าอยากได้มากกว่านี้อยากได้เป็นกระปุกเลยอ่ะ
ห้าแผ่น ได้ แล้วก็จะมีถุงซิปให้
อ๋อมีถุงซิปให้แบบแบบแบบแพ็คใหญ่ๆไปเลย
ใช่ แพ็คใหญ่ๆไปเลยอะไรเงี้ยประมาณยี่สิบแผ่นอะไรเงี้ย
อ่า อืม
ยี่สิบแผ่นก็โอ้โหจุกแล้วนะ
ก็ โอ้โหอันนั้นอยู่กันที่บ้านต้องสามสี่คนแล้วอ่ะ
อยู่กัน เออเออใช่
เออเพราะถ้ากินวันหนึ่งเนี่ยอย่างที่ป้าโรสว่าวันละสามถึงสี่แผ่นพอดีอาจจะถุงหนึ่งผมว่าวันเนี้ยเดี๋ยวไม่รอดแน่สองวันหมดแน่เลยครับผม
ไม่รอดแน่ เดี๋ยวไม่ต้องกินข้าวกลางวันนะ
อ่าน้องโมบายก็เขียนหนังสือแล้วก็บอกอ่า
จุกเลย เขาเขาเขียนลงเด็กดีอะค่ะแล้วให้ป้าโรสช่วยอ่านให้
อ๋อ
คราวนี้ป้าโรสยังไม่ได้ยังไม่ได้เออยังไม่ได้อ่านเลยเขาส่งเขาส่งไลน์มาแล้ว
อื
แต่ยังไม่ได้อ่าน
มโอ้แม่ช่วงนี้ป้าโรสก็อ่านทั้งกฎหมายทั้งพระราชบัญญัติสารคดีอะไรเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหม
สารพัด ใช่ใช่ใช่
ยกเว้นเรื่องเดียวที่หลังๆตามหากัน
อะไร
สามสิบแปดบวก
อุ้ยอ่านไปเยอะนะต้องบอกน้องๆอ่านไปเยอะ
เออ แม่ แม่
แล้วช่วงนี้ต้องบอกน้องๆด้วยว่าเอออาจจะอ่านช้าหน่อยเพราะว่าตอนนี้ไปทำงานแล้ว
โอ
ไปทำงานที่เป็นเป็นเอาท์ซอร์ส
้ อื
อยู่ที
อ่า มัน่เค็มหรือซอสเค็มซอสหวานครับ
เอ่อซอสซอสไม่อย่าเค็มมากเพราะว่า
เอ้ย เอาซอสคือไปไปทำงานรับอ่า
เออเค็มมากไม่ดีต่อสุขภาพ <laughs> ไปรับเขียนเอกสาร
ข้างนอก อืม อ่า ก็เลยอาจจะมี มีเวลาตอนเย็นๆหรือตอนว่าง
เออก็ ใช่ก็จะเป็นเสาร์อาทิตย์
จำได้เลยเหมือนพระโรสเคยอยู่ช่องสามแล้วบอกว่าตอนไหนว่างปุ๊บฉันเข้าห้องอัดทันที
ใช่ใช่ใช่ก็ก็จะไปรถก็จะตื่นเช้าไงไปถึงที่ทำงานก็จะก่อนละก็ไปถึงก่อนก็อ่านก่อนเลยเข้างานเก้าโมง
อืม ครับ
อ่านตอนเช้าสองชั่วโมงตอนกลางวันหนึ่งชั่วโมงกินข้าวขับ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 
อ๋อ
แล้วก็ตอนเย็นก่อนกลับบ้านก็ให้คนอื่นเขากลับไปก่อนอ่านอีกสักชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็จะได้หนังสือเยอะแยะมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จาก อ่า เขาเรียกว่าเป็นหนึ่งอีกหนึ่ง เขาเรียกว่า
เองานอดิเรก
ที่ทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขกินแล้วอร่อย
มีความสุขแล้วเพราะ เพราะเราชอบด้วยไงเออ
อ่าก็เลยแบบว่าเอ๊ะ เราอร่อยแล้วก็อยากทำให้พวกน้องๆได้ชิมกัน
ใช่
อ่า ก็ใครที่สนใจก็อย่าลืม อ่า โทรมาหาป้าโรสหรือว่าแอดไลน์นะครับ แล้วก็สามารถที่จะอย่า
อ่า
น้อยๆของผมเนี่ยมาน้อยมากเลยสองถุง เพื่อนๆเอาถุงซิปล็อกไปเลยนะอ่าก็ยี่สิบแผ่นเอาที่สั่งแบบจุกๆกันไปเลยนะครับผม
เออ เออแบบแบบป้าบัวป้าบัวยี่สิบแผ่นเลย
<laughs> โอเคครับป้าโรสฝากความคิดถึงอะไรถึง
<laughs> ค่ะ ว่าคิดถึงทุกคนเลยนะคะเพราะว่าช่วงนี้ป้าโรสก็ไม่ไม่ค่อยได้เข้าห้องสมุดอ่านหนังสือที่บ้านแล้วก็แต่ว่าก็ยังอ่านให้น้องๆอยู่นะไม่ไม่ขาดไม่ขาดระยะยังยังครองแชมป์อยู่ค่ะ
อืม ครับ อืม ว้าว แหม
<laughs> ใครคิดถึงก็อ่านหนังสือป้าโรสได้นะคะ
ครับผม
จากจากอะไรนะคะหนึ่งสี่หนึ่งสี่ใช่ไหมคะ
หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Tab to Read นะครับผมได้หมดเลยนะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
อย่างไรก็ตามครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมีอะไรที่น่าสนใจป้ายยา แล้วมีของกินอร่อยๆแบบเนี้ย สามารถ ส่งมาที่ผมได้นะ ผมช่วยป้ายยาให้ได้ อันนี้ อันนี้อร่อยจริง อร่อยจังครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเนี่ยคงจะต้องไปกินกันแล้ว ขอบคุณป้าโรสมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณน้องลง
อ่า วันนี้ลาไปก่อนครับตามป้ายยากันนะครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ